แก่นธรรม ธรรมะบรรยายโดยท่านอาจารย์ทรงกลดมั่นสิงห์ เสียงอ่านและดนตรีบรรเลงโดยณัฏฐ์สุชญา ภาตุบุตร เก้า แก่นธรรมว่าด้วยเรื่องของจิต ในวงเล็บ จิตเดิม จิตหนึ่ง ทีติจิต ทีติภูตัง จิตกลับคืนสู่ฐานะเดิม จิตกลับคืนสู่จักรวาลเดิม จิตสิ้นการปรุงแต่ง แสดงธรรมกลุ่มสายทานธรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ท่านทรงกลด วันนี้ขอนำโอวาทธรรมหลวงปู่จวนกุลเชฏโฐมาให้อ่านศึกษากัน จะต้องพูดเรื่องปัจจัตตังและฐีติจิตอีกครั้งหนึ่ง ปัจจัตตังเป็นอย่างไร ฐีติจิตเป็นอย่างไร ปัจจัตตังคือรู้เอง เห็นเอง ส่วนฐีติจิตคือจิตดั้งเดิม ท่านเปรียบว่า อัปปนาสมาธิ อัปปนาจิต และฐีติจิตต่างอยู่ในฐานเดียวกัน แต่มีชื่อต่างกัน อัปปนาสมาธิเป็นจิตที่แน่วแน่ลงไปจนถึงจิตเดิม อัปปนาจิตก็เหมือนกัน ฐีติจิตก็เหมือนกัน ฐีติจิตเป็นจิตที่ว่าง ไม่มีอารมณ์ เป็นจิตเดิม เป็นจิตที่ท่านเรียกว่าประภัสสร แจ้งสว่าง จะอธิบายให้ฟัง ถ้าผู้เข้าไม่ถึง ไม่เห็น ผู้เข้าถึง เห็น ใครจะพูดอย่างไรก็ช่าง ไม่สนใจ เพราะรู้อยู่แล้วเป็นปัจจัตตัง อัปปนาสมาธินี้จิตนั้นไม่มีเศร้า ไม่มีหมอง ไม่มีมืด ไม่มีมัว เหมือนพระอาทิตย์ ท่านส่องสว่างอยู่ แต่ที่พระอาทิตย์จะมืด จะมัวเศร้าหมอง เพราะขี้เมฆเข้ามาบดบังพระอาทิตย์ ไม่ใช่พระอาทิตย์เลื่อนเข้าไปหาขี้เมฆ นี่ท่านเปรียบไว้ในหนึ่ง ธรรมชาติของจิตมันเป็นของใสบริสุทธิ์ หากแต่มีกิเลสเข้ามาหมักหมม บดบังจึงได้ฝ้าฟางไป ถ้าใช้สติปัญญาชำระให้ดีๆแล้ว มันก็จะลงสู่สภาพบริสุทธิ์ อีกในหนึ่ง ท่านเปรียบขี้เมฆนั่นแหละ เปรียบเหมือนอุปกิเลส คือความโลภ ความโกรธ ความหลง ได้แก่โลกธรรมที่ไหลเข้ามาทางหู ทางตา ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ เลยให้มัวเมา จิตก็เลยมืด แสงสว่างก็ถูกบดบัง อีกในหนึ่ง ท่านเปรียบเหมือน การเขียนเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ลบเลข หนึ่งถึงเก้าทิ้ง ยังเหลือแต่ศูนย์อยู่ ศูนย์นี้ เลขศูนย์นี้เปรียบเหมือนตัวทีติจิต คือจิตดั้งเดิม ซึ่งก็ไม่มีราคาค่างวดอะไร จะบวกลบคูณหารกับเลขอะไร ก็ไม่ทำให้เลขจำนวนนั้นมีค่าได้ แต่ว่าศูนย์นี้ จะว่าไม่มีค่าก็ไม่ได้ แต่ถ้าเอาไปต่อเพิ่มกับเลขจำนวนใด ก็จะทำให้เลขจำนวนนั้นวิจิตรพิสดารไป เช่น เลขหนึ่ง เอาเลข ศูนย์ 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 ต่อเข้าเป็น สิบ เป็นร้อย เป็นพัน เป็นหมื่น เป็นแสน เป็นล้านไป แม้เรื่องของจิตก็เช่นกัน เรื่องถีติจิตนี้ ถ้าขาดสติปัญญาแล้วถอนขึ้นมา ไม่มีสติปัญญานะ เมื่อขาดสติปัญญา พลั้งเผลอ ถอนขึ้นมาปล่อย ถอนขึ้นมาเฉยๆ ประสบอารมณ์อะไร เป็นกิเลสไปเลย นี่มันจะหยุดไม่ได้ มันเผลอ สติของเราไม่ดี ท่านว่า จิตเป็นของพิสดารมากมาย แต่ว่าถ้าถีติจิตตัวนี้ได้รับการอบรมด้วยสติปัญญาดีแน่ชัดแล้ว ก็ลงสู่สภาพเดิมอันใสบริสุทธิ์ อ่านแล้วสรุปได้ว่า ถีติจิต ถีติภูตัง จิตเดิม จิตหนึ่ง คือสิ่งเดียวกัน ผู้ปฏิบัติ ขอความกรุณาท่านอาจารย์ได้โปรดขยายความด้วยค่ะ ท่านทรงกลด ไม่รู้จะอธิบายได้อย่างไร เพราะมันเป็นปัจจัตตัง คนปฏิบัติจึงจะรู้เห็นได้เอง จิตมีดวงเดียว นอกจากนั้นเป็นกิริยาจิตทั้งนั้น หลวงปู่เทศก็บอกไว้ ถ้าเจริญสติจนแยกจิตออกจากอารมณ์จากขันธ์ได้ ก็จะพบจิต จิตที่พบนั่นแหละคือจิตเดิม จิตหนึ่ง หรือทีติจิต ทีติภูตัง ในหนังสือกว่าจะถึงกระแสธรรมก็เขียนไว้ อยู่ในข้อ สี่สิบเอ็ด ตอนประสบการณ์ธรรม ลองไปอ่านดูนะ จะเข้าใจที่กล่าวว่า ผู้ใดพบจิต ผู้นั้นพบธรรม ก็คือจิตนี่แหละ นอกนั้นไม่ใช่จิต ถ้าเห็นธรรม พบจิต จะเห็นว่า รูปนามอารมณ์ทั้งปวง ที่พระอภิธรรมเรียกว่า รูป เจตสิก ล้วนออกมาจากการปรุงแต่งของจิตทั้งสิ้น ที่เห็นออกมานั้นเรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท พระพุทธเจ้าจึงบอกอีกว่า ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้นั้นก็เห็นธรรม ตัวที่ใกล้ชิดกับจิตมากที่สุดก็คือ วิญญาณขันธ์ แต่วิญญาณขันธ์ไม่ใช่จิต จิตก็จิต วิญญาณขันธ์ก็วิญญาณขันธ์ พวกที่ไม่เคยพบจิตก็คิดว่า วิญญาณคือจิต หนักไปกว่านั้น เห็นอารมณ์ความนึกคิดเป็นจิต ที่จริงมันคนละอันกัน พบจิตพบธรรมก็หายสงสัยเมื่อนั้น ทีติภูตัง ฐานะเดิมของจิต หมายถึงผู้ที่เห็นจิตแล้วเดินมรรคต่อจนถึงจิต แต่การเดินนี้เหมือนจะทวนกระแสเข้ามายังจิต ถึงจิตก็ถึงธรรม ถึงธรรมจึงจบกิจ หลวงปู่มั่นจึงแยกเป็นว่า เห็นจิตหรือใจคือเห็นธรรม ถึงใจคือถึงธรรม ใจมันถึงตัวมันเอง บอกไม่ถูกเหมือนกัน เมื่อถึงใจก็ไม่เคลื่อนไปไหนอีก สิ้นการปรุงแต่ง หรือที่เรียกว่าจิตหนึ่ง แม้จะยังไม่ถึงใจ แค่อย่างถึงก็สามารถรับรู้ได้ว่าอะไรเป็นอะไร หลายครั้งที่เราบอกว่า คำว่าจบกิจนี้ไม่ใช่พูดกันพล่อยๆ พูดกันพร่ำเพรื่อ เดี๋ยวคนนั้นจบ คนนี้จบ คนที่จบกิจจริงๆ คือพระอรหันต์ การที่จิตกลับคืนสู่ฐานะเดิมหรือทีติจิต หลวงปู่ดูลก็บอกว่า กลับคืนสู่จักรวาลเดิม ซึ่งไม่ใช่จักรวาลในทางวิทยาศาสตร์ เพราะจักรวาลนั้นยังเป็นการปรุงแต่งอยู่ ยังหยาบอยู่อีกมาก คำว่าจักรวาลของหลวงปู่ดูลหมายถึง ความว่างเดิม เพราะสภาวะเดิมของจิตคือว่าง แต่เป็นความว่างที่มีอยู่ สิ่งที่เราแสดง เราพูด มันลึกซึ้ง อย่าเอาความคิด ความเข้าใจมาจับ มันไม่มีทางเข้าถึงหรอก จิตเดิมมันว่าง บริสุทธิ์ แต่เพราะ อวิชชา จิตจึงปรุงแต่งอะไรขึ้นมามากมาย เรียกว่ากิริยาจิต เราจึงมาแก้ไขจิตเราให้มันฉลาดขึ้นมาด้วยการเรียนรู้ขันธ์ห้าอารมณ์ พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สอนอะไรมากเลย นอกจากขันธ์ห้า แม้หลวงปู่เทศก็บอกว่า ผู้มีปัญญาท่านจึงศึกษาอารมณ์ให้รู้แจ้งในอารมณ์ จิตหรือใจจะได้ไม่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ พอไม่เกี่ยวข้อง จิตหรือใจก็ออกมาจากความเกี่ยวข้อง ความเกี่ยวข้องก็คือ ความยึดมั่นหรืออุปาทาน พอไม่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ ก็หลุดออกมาให้เห็น ที่เห็นมีจิตเดียว ไม่มีอื่น แล้วจิตก็เรียนรู้จิต ปล่อยวางในขันธ์ในจิต ถึงตัวเองอย่างสมบูรณ์ คือทีติภูตังนั่นเอง ส่วนที่หลวงปู่จวนพูดเรื่องอัปปนาสมาธิ ก็เพราะว่า เมื่อถึงอัปปนาสมาธิแล้ว จิตมีอารมณ์หนึ่งเดียวเช่นกัน แต่เป็นการถึงด้วยอำนาจสมถะ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร แต่การถึงทีติภูตัง เป็นการถึงด้วยปัญญา การรู้แจ้งในขันธ์ในจิต เป็นการถึงที่แท้จริง ส่วนอัปปนาสมาธิ มันปรุงแต่งออกมาแล้ว บางทีก็ไม่ถึง บางทีก็ถึง ไม่แน่นอน มันเสื่อมได้ เพราะมันปรุงแต่งไง เรื่องนี้ก็ลึกซึ้ง ก็ขอให้อ่านผ่านๆไป อย่าสนใจคิดอะไรมากเลย แต่เมื่อถามมาก็ตอบไว้เป็นมรดกธรรม เรื่องที่ควรสนใจใกล้ตัวก็คือ ทำอย่างไรจะให้ชีวิตประจำวันดำเนินไปได้ด้วยการมีสติดีกว่า อย่าเพิ่งไปเรียนรู้เรื่องให้จบกิจเป็นอรหันต์กันเลย เอาแค่พบจิตพบธรรม ก็ทำให้ได้กันก่อนเถิด วันนี้มีสติรู้เท่าทันอารมณ์กันบ้างหรือยัง เอาแค่นี้ก่อน สังเกตดู คนคิดมากจะฟุ้ง คนทำมากจะสงบ สงบด้วยสติด้วยปัญญาที่รู้เท่าทันอารมณ์ ใครจะรีบร้อนอะไร ก็ปล่อยเขาเถิด เขาก็ได้แค่ความรีบร้อนเท่านั้นเอง ธรรมะไม่ได้หรอก คิดว่าของอย่างนี้คิดเอาหมายเอา เข้าใจเอา แล้วจะรู้เรื่องของมัน จะจบกิจ เป็นไปไม่ได้เลย ถ้าไม่เจริญสติที่ถูกต้อง หรือถ้าจะหลอกตัวเองว่าตนรู้ธรรมเห็นธรรมแล้ว จบแล้ว ไม่มีอะไรจะต้องทำแล้ว ก็ปล่อยเขาไป หรือไม่ต้องทำอะไร แล้วจะรู้เห็นอะไร นี่ก็เป็นไปไม่ได้อีกเหมือนกัน ที่หลวงปู่ชาบอกว่า ไม่ต้องทำอะไร นั่นก็อย่าตีความหมายผิดๆ จริงๆยังต้องทำอยู่ มีคนไปถามว่า การปฏิบัติที่ลัดมีไหม หลวงปู่ชาบอกว่ามี เขาก็ถามว่าต้องทำอย่างไร หลวงปู่ก็ตอบว่าไม่ต้องทำอะไร หมายความว่าอย่างไร เมื่ออารมณ์เกิดขึ้นมา ไม่ว่าดีหรือร้าย สุขหรือทุกข์ ให้เฝ้าดูว่ามันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปอย่างไร ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว เห็นอารมณ์สักแต่ว่าเห็น นี่คือความหมายของคำว่าไม่ต้องทำอะไร เห็นแล้วก็ปล่อยให้มันดับไป ใจไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว ใจก็อยู่ส่วนใจ อารมณ์ก็อยู่ส่วนอารมณ์ ต่างคนต่างอยู่ ใจกับจิตก็อย่างเดียวกัน ไม่ใช่จิตอย่างหนึ่งใจอีกอย่างหนึ่ง จิตเป็นภาษาบาลี ใจเป็นภาษาไทย ขอให้เข้าใจตามนี้ด้วย ที่หลวงปู่ชาสอนว่าไม่ต้องทำอะไร ตรงกับคำสอนของหลวงปู่ดูลย์อตุโลที่ว่า เมื่อจิตกระทบเข้ากับอารมณ์ภายนอกอย่างไร ก็ให้หยุดอยู่แค่นั้น อย่าไปทะเลาะวิวาท โต้แย้ง อย่าไปเอออวย เห็นดีเห็นงาม ให้จิตได้โอกาสก่อรูปก่อร่าง เป็นตุเป็นตะ เป็นเรื่องเป็นราว ยืดยาวออกไป อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ต่อไป อย่าไปใส่ใจอีกต่อไป พอกัน เพียงรู้อารมณ์เท่านี้เอง หยุดกันเพียงเท่านี้